สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้จะมาเล่าเรื่องของ Belial นักรบแห่งความสมบูรณ์แบบของ Dark Angel นะฮะ แล้วก็นอกจากมีส่วนของเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย เราจะมีการรีวิว unit ปิดท้ายนะครับ เพราะว่ากล่อง Army Box จะมาแล้ว และ Belial โมเดลใหม่มาในกล่อง Army Box นะครับ เป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่าครับ ตัวของ Belial เนี่ยฮะ เกิดที่ดาวบรีกันเดียครับผม เป็นดาวที่เทคโนโลยีไม่ได้สูงมาก คือเวลาที่ Imperium เนี่ยเขาออกขยายอาณาเขตเนี่ย ดาวดวงไหนที่มันเทคโนโลยีสูงเนี่ยเขาจะ ทำการมอบเทคโนโลยีใหม่ๆให้ แต่บางดาวเนี่ยยังเทคโนโลยีไม่สูงมากก็จะแบบปล่อยทิ้งไว้รอให้มันเติบโตก่อน ซึ่งดาวบีกันเดียนะครับเป็นดาวที่เรียกว่า เหมือนอยู่ในยุคเหล็กของโลกเราอะครับ เป็นยุคพวกอัศวินยุคกลางไงฮะ ก็เลยเสร็จ Dark Angel เลยครับ คือดาวเป็นสายอัศวินใช่ไหม เขาก็เลยมาทำการ recruit Space Marine หน้าใหม่จากดาวดวงนี้ครับผม ซึ่งตัวของ Belial เนี่ยเป็นลูกของเหมือนกับขุนนางพวกอัศวินของดาวดวงนี้แหละ ที่บ้านไม่อยากให้เป็น Space Marine เพราะ Space Marine เนี่ยมันต้องไปรบห่างไกลจากบ้านไม่ได้อยู่ที่บ้านถูกไหมพ่อแม่อยากให้ Belial เนี่ย เป็น คนสืบทอดวงตระกูลคอยคุ้มกันบ้านเมืองมากกว่า คือโอเค Space Marine มันเกียรติสูงส่งอะแต่มันไปไกลอะถ้าเกิดคุณเป็นแบบเหมือนกับลูกอัศวินที่นี่เนี่ย คุณก็แบบโชว์เก๋าที่ดาวมันเกิดได้ เวลาที่ Space Marine มาที่ดาวครับ เขาจะทำการประกาศเรียกให้ใครอยากทดสอบก็มาทดสอบ ซึ่งตัวของ Belial เนี่ยบอกแล้วว่าบ้านไม่อยากให้ทดสอบ ก็เลยยึดทุกอย่างไปหมด คือแม้จะเป็นลูกอัศวินเนี่ยแต่พวกดาบพวกอาวุธชุดเกราะเนี่ยโดนยึดหมด Belial อยากเป็น Space Marine บ้าง คือได้ยินตำนานมาเยอะแล้วทำยังไงดี ก็เลยไปขโมยชุดเกราะกับดาบของทหารยศต่ำๆเนี่ยมาใช้ครับผม แล้วเอาผ้าคลุมปิดหน้าไว้ไม่ให้ใครเห็น อยากให้พ่อเห็นไม่อยากให้พ่อรู้ ซึ่งเมื่อไปทำการทดสอบเนี่ย เขาก็ได้ทำการเอาชนะเด็กรุ่นเดียวกันเกือบทั้งหมดเลย ตอนที่ทดสอบอะครับ Belial อายุ 17 ปีตามเวลาบนดาวบีกันเดียนะ แต่ผมอ่านบางที่บอกว่าตอนที่ Belial ทดสอบเนี่ย เทียบอายุกับดาวโลกหรือเทอร่าเนี่ย 11 ขวบเท่านั้นครับผม ชนะเด็กรุ่นเดียวกันหมดเลย ไอ้นี่มันมีแววเว้ย Chaplain ราโมรักครับผม ก็เลยทำการ อยาก เห็นหน้าว่าไอ้หนูแกเป็นใครวะ อยากรู้มากว่าไอ้เด็กคนนี้เป็นใคร ซึ่ง Belial บอกว่าไม่เปิดหน้าไม่ได้ ไม่บอกเหตุผลแต่เปิดหน้าไม่ได้ คือจริงกลัวพ่อด่า น่าจะอย่างนั้นนะ เอ้า ถ้าไม่เปิดหน้า มันก็แบบ ไม่ได้ป่ะ คือแบบเฮ้ยแกมาสมัครงานจะเป็น Space Marine น่ะแกต้องเปิดหน้าเด็ Master ไม่ใช่เป็น Chaplain ราโมรักก็เลยประกาศว่าเอางี้แล้วกัน มาสู้กัน ถ้าข้าชนะเนี่ย เจ้าต้องเปิดหน้า โห คุณต้องเข้าใจกันว่า Chaplain รามรักเนี่ยแม้จะไม่ใช่แบบเป็นพวกกัปตันหรือเป็น lieutenant ก็ตามเป็นสาย chaplain เนี่ยมันก็คือมนุษย์ที่ผ่าตัด gene seed ไปแล้วเก่งมากๆคือมันเหนือมนุษย์ไปแล้วแหละก็กล่าวเฮ้ยเด็กมันเปรี้ยวต้องลองสักหน่อยวะก็คิดว่าเฮ้ยทุบ2ทีก็ไปแล้วนาทีไม่เกิน10วิเนี่ยไปปรากฏเบเลียวมันสู้กลับเว้ยแบบ เด็กตัวกระเปียกเดียวสู้กับ Space Marine ที่ผ่าตัด gene seed มาแล้วได้ถึง7นาที คือรามรักเอาเบเลียวไม่ลงคือกระบวนท่าของเบเลียวมันเฉียบคมมากมันแม่นยำมาก ทำให้ มันยืดเยื้อกว่าที่คิด สุดท้ายรามรักเอาจริงเต็มที่ครับกะว่าเหมือนสู้มันเอาตายอ่ะไม่งั้นเอาไอ้นี่ไม่ลงจริงครับทุบจนเบเลียวกระเด็นไปกระแทกกับพื้นผ้าคลุมหลุดปุ๊บโอเคครับเห็นหน้าเบเลียวพ่อก็ตกใจลูกกูมาสมัคร Space Marine ได้ยังไง ทางบ้านไม่ยินยอมแต่รามรักบอกว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันมีแววมันฉายแสงว่ะมันต้องเป็นเด็กที่แบบเหมาะสมกับ Dark Angel มากดังนั้นเนี่ยขอตัวเด็กคนนี้ไป ซึ่งถ้าว่ากันตามศักดิ์ศรีของ Imperium เนี่ย พวก Space Marine นะยังเป็นศักดิ์มันสูงกว่า ประชากรบนดาวอยู่แล้วเนี่ย ทางบ้านก็เลยต้องจำยอมส่งเบเลียวเนี่ยไปเป็นเด็กฝึกหัด ของ Space Marine นะผม จบตอนเด็ก ก็เอ้ยยังไม่จบ เลย ก็ไปเป็น Space Marine กับ ตัวของราโมราครับก็ไปฝึกเนี่ยแหละปรากฏว่าพอไปฝึกเนี่ยมันจะมีเด็กจากหลายดาวมารวมกันใช่ไหมคือเวลาเขาฝึกเด็กเขาไม่ได้เอาดาวเดียวใช่ป่ะเขาจะเอาหลายหลายดาวมาฝึกด้วยกัน เบเลียวคือฉายแววตั้งแต่เด็กเลยครับไม่มีใครเอาไอ้นี่ลง คือในรุ่นเดียวกันเนี่ย ทุกคนดวลดาบแพ้เบเลียวหมด และเบเลียวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าบ้าความสมบูรณ์แบบมาก เวลาที่ซ้อมยิงนะปัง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 เนี่ยนะ ถ้าเกิดพลาดไปเป้าเดียวก็ตามอะซ้อมใหม่หมด ทุกนัดต้องเข้าเป้า และที่สำคัญคือเวลาดวลดาบเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย ตวัดดาบช้าไปเสี้ยววิองศาดาบผิดไปองศาหนึ่งทำให้การต่อสู้มันเสียเปรียบนิดเดียวเนี่ย เบเลียวไม่ยอมฝึกใหม่เลย คือบ้าความสมบูรณ์แบบมากฝึกฝนตัวเองขั้นสุดๆครับผม จนวันหนึ่งที่เบเลียวเนี่ยเรียกว่าฝึกเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองกล้าแข็งพอเนี่ยก็เลยท้าราโมรักกลับมาสู้ครับก็คือ Chaplain คนที่ พาเบเลียวเนี่ยมา เป็น Space Marine นั่นแหละก็เป็น Space Marine คู่นะตอนนี้เนี่ยอ่ะ ก็ขอวัดหน่อยวะอะไรอย่างงี้แบบเฮ้ย ตอนนั้นกูยังไม่ได้ผ่าตัด gene seed ตอนนี้ผ่าตัดแล้วขอลองหน่อย ราโมรักรับคำท้าผม ก็กะว่าถ้าเกิดสู้เต็มที่เนี่ย น่าจะประมาณ 2-3 นาทีก็เอาลงมั้งครั้งนี้คือไม่ประมาทละมันโตแล้วมันเป็นผ่าตัด gene seed ละ ปรากฏพอสู้จริงครับราโมรักโดนเบเลียวสยบภายในเวลาไม่ถึง10 วินาที คือมันเร็วมากแบบ ฝีมือดาบของเบเลียวเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ระดับ top ของ Dark Angel เลยนะ ทำให้แบบ ในกลุ่มของเด็กรุ่นเดียวกันน่ะเนี่ยคือตัวตึงที่สุดแล้ว แล้วพอตึงขนาดนี้ปุ๊บต้องไปทำภารกิจถูกป่ะ ก็ดูว่าครับว่า Belial ทำอะไรมาบ้างไป ผลงานครับผม ชิ้นแรกเลยเนี่ยคือไปปราบ Chaos Lord แห่ง Khorne ในตอน Furion Black Crusade ได้ ปราบนี่ไม่ใช่ปราบธรรมดานะคือมัน คุณที่ชอบ Space Marine น่ะ เป็นกัปตันหรือ เจอกับ Chaos Lord ของ Khorne ครับคือมันใหญ่บึ้มมากอะ status มันโหดมาก แต่ Belial นี่คือแบบวิ่งหลบไปปุ๊บ เอามีดตัดขา จนมันล้มลงครับ แล้วหยิบ bolter มายิงมาชิดจ่อหัวใจยิงสองนัดปังปังจนเก็บ Chaos Lord แห่ง Khorne ไปได้อู้นั่นคือผลงานครั้งที่หนึ่งนะฮะ ที่แบบทำให้ Belial โด่งดังมาก แล้วก็ด้วยผลงานครั้งนี้เนี่ยทำให้เขาได้ดาบในมือนั่นน่ะเรียกว่า Sword of Silence นะผมดาบเป็นความเงียบงันทำอะไรได้ ดาบเล่มนี้เนี่ยมีความสามารถคือเมื่อฟันไปครับ เสียงรอบๆตัวจะหายไปครับผม คือมันพอฟันปุ๊บเนี่ยจะมีเสียงดังแบบชงเชงชงเชงเนี่ย ฟันกระทบอะไรก็ตามเนี่ย จะมีเสียงออกมาผมมันเป็นฟันชุบมันจะเงียบไปหมดเลยเสียงรอบข้างโดนดูดไปในดาบหมด ก็เลยชื่อว่าเป็นดาบชื่อว่า Sword of Silence ครับผม เป็นดาบพี่น้องกับ Sword of Secret ของ Azrael ครับดาบเล่มนี้ นอกจากนี้ครับ ผลงานต่อไปคือการปกป้องดาวพิซซีนาโฟครับ จากเหล่าออร์คใน Total War for Armageddon ได้สำเร็จ อันนี้ต้องบอกว่า เป็นภารกิจที่สำเร็จแต่พ่ายแพ้ คือตามที่อ่านมาเขาบอกว่าตอนที่ Belial ไปสู้กับออร์คเนี่ย1ต่อพัน คือทั้งกองทัพของ Belial เนี่ย เมื่อเทียบจำนวนออร์คที่โถมเข้ามานะครับ คือ1ต่อพัน Belial ทำได้ดีที่สุดคือการยันเอาไว้จนกระทั่งแบบมีคนมาช่วยเอาไว้ได้ ก็คือน่าจะกาเบรียลมาช่วย Belial ปราบออร์คที่เหลือได้ แต่เขาก็ถือว่าไม่สำเร็จคือแบบกูเหมือนพ่ายแพ้อะ กูแบบเฮ้ยให้คนมาช่วยอะแต่มันก็1ต่อพันป่ะ คนก็บอกว่าเฮ้ยทำสุดยอดสำเร็จแล้ว แต่ Belial บอกว่าไม่ มันคือ รอยด่างพร้อยของอัศวินครับผม Belial ก็เลยทำการไปล้างแค้นออร์คด้วยการ ที่ Space Hulk ครับผมกวาดล้างจนหมดเลย แล้วไม่ขอกำลังเสริมเนี่ยนะคือแบบไปกับหน่วยตัวเองหน่วยเดียวพวก Deathwing อ่ะเพื่อไปเคลียร์ออร์คพวกเนี้ยฮะที่อยู่บน Space Hulk แบบขอล้างแค้นหน่อยวะ ในหมู่ตัวละครดังๆที่เคยเอาชนะ Belial ได้เนี่ย ไม่นับ Primarch เพราะไม่รู้ตีนหรือยัง แต่ถ้าเกิดถามว่า มีใครเอา Belial ลงก็จะมีกาสกู เคยปะทะกันอยู่แล้ว Belial สู้ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสเช่นกันครับ ตรงนี้ก็เลย ครั้งนั้นอ่ะ เลยทำให้โดนผ่าตัดเป็น เลยเอามาใส่ชุด Terminator เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งจะได้สู้กับกาสกูได้ในโอกาสต่อไป น่าจะครั้งแรกที่ทำให้ Belial เนี่ยถูกดัดแปลงเป็น Terminator นี่คือหนึ่งในตัวละครที่ชนะ Belial ได้นะฮะ คนที่สองครับ เกิดขึ้นตอน Ark of Omen ตอนนั้น แอสเอลเนี่ยคุ้มกัน The Rock อยู่ ป้องกันไม่ให้วัสทอบุกเข้ามา ส่วนเบเลียลมีภารกิจต้องไปยับยั้งสักอย่างหนึ่ง แล้วเจออันกอนนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่ายับ อันกอนนี่ ไม่ไหวจริงครับ คือเบเลียลก็เอาไม่อยู่ครับผม สาหัสมากจนกระทั่งที่ว่าเดดวิงต้องช่วยกันหอบร่างหนีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความด่างพร้อยของเบเลียลนะฮะ แต่ว่าเขาก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นตัวละครที่แบบ น่าเอาเยี่ยงอย่างว่ะ เป็นตัวละครที่แบบแสดงถึงความตั้งใจขัดเกลาแล้วไม่ยอมให้มีรอยด่างพร้อยในประวัติตัวเองครับผม อ่ะ สุดท้าย status กันบ้างดีกว่า อันนี้เป็น stat เก่า แต่คิดว่าออกมาจริงไม่ต่างจากนี้หรอก ตัวโมใหม่คือตัวเมื่อกี้ สไลด์เมื่อกี้นะ จะมาในกล่อง Army Box นะครับ ใครอยากได้ก็สั่งเอาไว้ซะ ผมอยากได้มาก ตัวเบเลียลทำอะไรได้บ้าง ดูที่ปืนนะฮะ Master Craft Storm Bolter Precision ยิงแล้ว Two Wound ออก 6 เลือกยิงใส่ตัวของ leader ฝั่งตรงข้ามได้ อันนี้คือดี คือเวลาเขาเอา leader หลบหลังลูกน้องเนี่ยเบเลียลยิงได้ ซึ่งก็ชัดเจนคือตาม lore เลยคือเขาเป็นคนที่แบบว่า ยิงแม่นมาก ยิงเก่งมาก เรื่องของการใช้ bolter เนี่ย กับดาบอะครับเบเลียลนี่คือ top tier ของฝั่ง Dark Angel แหละ ก็สมราคานะ Attack 2ครั้งมี Rapid Fire 2เนี่ยนะ คือไปใกล้ๆก็ 4 นัด อ่ะ มันก็ปืน Terminator ปกตินี่หว่า เออ แต่ว่า to hit 2บวก แม่นมากๆ Strength 4 AP 0 damage 2คือพี่แกยิงแม่นก็จริงแต่ปืนก็คือปืน ไอ้ Storm Bolter ที่เป็น Mastercraft อะ ใส่ลายสวยหน่อย อาวุธครับ Sword of Silence ครับผม อันนี้คือมี Precision เอาไว้ตีล้วงหัวหน้าฝ่ายศัตรูได้ ตี 6 ครั้ง To hit 2บวก Strength 6 ก็ ถ้าไม่ตีรถถังอะเข้าหมด คือตีพวก Strength ไอ้ Toughness 9ก็ขอที่ 5 บวกเอาอยู่ 11 ก็ 5 บวกยังเอาอยู่ แล้วก็ AP -2 เยอะนะ กับการโจมตี 6 ครั้ง damage 2 ถ้าเข้าสักครึ่งหนึ่งก็6 damage นะผม ถือว่าแรงอยู่อันนี้ ที่สำคัญถ้าเอาไป lead ตัวของ Terminator ครับ เบเลียจะ lead พวก Deathwing Knight ได้ Deathwing Command Squad ได้ แล้วก็ ใครอีกล่ะ Terminator ทั่วไปก็ได้นะไอเบเลีย lead ได้หมด ทุกตัวที่อยู่ในกองทัพของเรา กองกำลัง unit นั้นน่ะ มี Precision ครับผมแปลว่าถ้าเกิดคุณต้องการเก็บตัวพวกหัวหน้าฝ่ายตรงข้ามอะครับ ที่แบบยืน lead ลูกน้องเนี่ยเบเลียลคือคำตอบที่ดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดเบเลียลโดนล้วง เช่น ฝั่งตรงข้ามมี นิโรไม่ใช่นิโรลิกเตอร์ชื่ออะไรนะลิกเตอร์ของ Tyranid เนี่ยล้วงเบเลียลครับผม ทุกครั้งที่โจมตีแบบ melee ใส่ตัวนี้นะ เมื่อ โจมตีเสร็จเช่นตี5ครั้ง ก็ทอย D6 5ครั้งครับผม ออก2บวกฝ่ายตรงข้ามโดน1 mortal wound คือฟันสวนแหละ นี่แน่นี่แน่ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้ตัวนี้มัน Invul Save 4บวกก็ตามหลัก Terminator นะครับ โอเคครับ จบไปแล้วครับคลิปของ Belial ที่แบบตั้งใจทำมาก เพราะว่าอ่านประวัติแล้วเฮ้ย โดนว่ะ ตัวนี้ต้องเก็บนะฮะ ใครถูกใจก็ไลค์ subscribe ไว้ด้วย หรือใครมีอะไรสงสัยจะถามเรื่องของ Belial ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ คลิปต่อไปจะเป็นประมาณนี้นะ ผมอยากทำสไลด์ไว้จะได้แบบเห็นเนื้อหามากขึ้น แล้วก็ใครชอบเรื่องของการใส่ stat ตอนท้ายเป็นของแถมก็ บอกนะ จะได้ทำไว้ คลิปถัดไปด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ brother.